สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำผุดทับลาวนะครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ บริเวณตรงนี้ที่ผมพาทุกท่านเดินมาดูเนี่ยนะครับมันก็เป็นตาน้ำนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับมันจะเป็นตาน้ำเหมือนตาน้ำทั่วไปเลยที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นหรือผ่านหูผ่านตาตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตาน้ำขนาดใหญ่มากนะครับที่เป็นน้ำผุดขึ้นมานะครับจากใต้ดินนะครับแล้วก็ แรงมากเลยนะครับแล้วก็ไม่แนะนำนะครับให้โดดลงไปเล่นตรงนี้เป็นเด็ดขาดนะครับเจ้าหน้าที่จะให้เล่นเฉพาะตรงฝั่งทางด้านโน้นนะครับที่ว่าเป็นต้นไม้แล้วก็มีผู้คนนั่งรับประทานอาหารกันนะครับเนื่องด้วยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมีคนโดดลงไปแล้วก็มันดูดลงไปเลยนะครับอันตรายนะครับตรงนี้เป็นหัวน้ำผุดเลยตรงนี้นะครับ จะมีน้ำไหลตลอดปีเลยแล้วก็บรรยากาศบริเวณรอบๆเนี่ยก็ ร่มเย็นนะครับ ร่มรื่นมากนะครับวันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวหน่อยนะครับเพราะว่า มันพายุเข้าด้วยแล้วก็เป็นช่วงฤดูฝนที่ผมมานะครับแล้วก็พาครอบครัวมาพาลูกพาหลานมานะครับพักผ่อนหย่อนใจช่วงฤดูแล้งนะที่อากาศร้อนจะจัดที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับที่นี่ชัยภูมินะเป็นภาคอีสานเนี่ย ร้อนมากแล้วผมเคยพา ครอบครัวมานะครับ จากที่ร้อนๆอยู่พอเวลาเข้ามาบริเวณแถบนี้นะครับก็รู้สึกว่าเย็นนะครับเย็นสบายมากนะครับนี่คือ น้ำผุดปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยนะน้ำเขาจะใสใสมากเลยใสจนเห็นพื้นหินนะครับแล้วก็จนเห็นตัวปลาเลยนะครับในตรงนี้นะครับเป็นบริเวณตาน้ำผุด สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมได้มีโอกาสหวนคืนกลับมานะครับที่น้ำผุดทับลาวนะครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สู้รบกันระหว่างกองทัพไทยและกองทัพลาวเมื่อพันกว่าปีนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เคยพูดลงไปในคลิปแล้วนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผู้ติดตามท่านใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยได้ฟังหรืออาจจะเข้าไปฟังคลิปเก่าๆของผมนะครับแต่ผู้ติดตามท่านเก่าเนี่ยนะครับก็คงจะทราบกันดีนี่ครับผมได้มีโอกาส หวนคืนกลับมาสถานที่จริงนะครับแล้วก็มาถ่ายให้ทุกท่านดูบรรยากาศรอบๆวันนี้นะครับมาเนี่ยน้ำมันอาจจะขุ่นๆหน่อยปกติน้ำที่นี่นะจะใสมากเลยนะครับมันเป็นน้ำผุดนะครับเป็นตาน้ำผุดแบบธรรมชาตินะครับเป็นตาน้ำผุดขนาดใหญ่นะครับที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็น้ำเนี่ยจะมี ไหลอยู่ตลอดปีไม่เคยเหือดแห้ง และนอกจากน้ำที่ไหลผ่านนะครับผมชอบรากไม้มากนะรากไม้เนี่ยจะฟูขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเส้นเป็นเส้นนะมันเป็นสิ่งที่สวยงาม โดยธรรมชาตินะครับไม่มีสิ่งใดที่มาเสริมเติมแต่งนะครับ แล้วก็มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยนะครับความอุดมสมบูรณ์นี้นะครับมันทำให้เป็นที่ต้องตาต้องใจ เป็นที่ต้องการของ กลุ่มคนลาวนะครับที่เคยมาตั้งทัพที่นี่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สู้รบกันอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งทัพของกองทัพลาวคนเนี่ยอาจจะดูภาพนะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเคยมาที่นี่หรืออาจจะเคยเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะครับแต่ท่านเนี่ย ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับผมก็จะได้มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ในสถานที่แห่งนี้นะครับว่ามันมีความเป็นมายังไงสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่สู้รบกันในบรรพบุรุษของเราเมื่อพันกว่าปีนะครับจะแบ่งออกไปเป็น3ยุคนะครับยุคแรกเนี่ยนะครับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ได้สร้างบ้านเรือนนะครับสร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับประเทศลาวนะครับผมขอใช้คำว่าประเทศลาวแล้วกันสมัยนั้นอาจจะยังไม่เรียกประเทศลาวสมัยนั้นอาจจะยังไม่เรียกประเทศไทย นะครับ เกิดความแห้งแล้งนะครับแล้วก็ได้ข้ามถิ่นมานะเพื่อที่จะมาหากินนะครับพอมาเจอนะครับมาเจอถิ่นที่อยู่อาศัยณที่ตรงนี้นะครับมันมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่ผมได้บอกไปนะก็อยากจะ ได้อยากครอบครองนะครับแต่จะทำยังไงล่ะนะครับในเมื่อถิ่นตรงนี้มันเป็นถิ่นที่อยู่ของ คนไทยหรือว่ากลุ่มคนไทยที่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เกิดการวางแผนนะครับวางแผนชวนสมัครพรรคพวกนะครับมา ลุกลานมาเข่นฆ่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อแผนการที่วางเอาไว้เป็นไปตามนั้นก็ บุกนะครับ เข่นฆ่าคนไทยนะครับแต่ยุคนี้นะครับ ยุคแรกเนี่ยนะครับเขาต่อสู้ชนะแล้วก็ปกป้องผืนแผ่นดินณตรงนี้ไว้ให้ลูกหลาน นะครับทีนี้คนที่เป็นผู้นำนะครับเขามีลูกชายอยู่คนคนหนึ่งแล้วเขาออกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่ พิการนะครับพิการทางด้านขานะครับก็คือว่าเป็นคนพิการนะครับเมื่อผู้พ่อตายไปลูกเติบใหญ่ขึ้นมาก็มาเป็นผู้นำนะครับผู้พ่อคนนี้เป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้นำกลุ่มคนในอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เมื่อเขาได้สิ้นชีวิตไปนะครับหลังจากที่ได้สู้รบกันเนี่ยนะครับเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขก็อยู่กันมาหลายปีนะครับแล้วก็ไม่มีกองทัพลาวเนี่ยมาลุกลาน จวบจนถึง มาสู่ยุคลูกนะครับยุคลูกเนี่ยนะครับก็ได้มาเป็นผู้นำแทนด้วยความที่ลูกชายเนี่ยไม่มีไหวพริบปฏิภาณไม่เก่งเหมือนกับยุคพ่อนะครับบวกกับขาตัวเองเนี่ยก็พิการนะครับแต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมในสมัยนั้นยุคนั้นนะครับเขาถึงไม่เลือกคนอื่นๆมาเป็นผู้นำแทน ประมาณว่าทำไมไม่เอาคนที่สมประกอบนะครับมาเป็นผู้นำทำไมไม่เลือกคนที่มีความแข็งแรงเพื่อที่มาปกป้องชนเผ่าของตัวเองนะครับแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของยุคสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านไปหลายวันนะครับ กองทัพลาวนะครับ ที่คอยจับจ้องที่อยากจะได้พื้นที่แห่งนี้นะครับมันเป็นคำบอก ของยุคสู่ยุคว่าอดีตนะครับของบรรพบุรุษของคนลาวเนี่ยเคยมาเจอสถานที่แห่งหนึ่งที่ผืนป่าแห่งหนึ่งที่ฝั่งไทยนะครับแล้วก็เกิดความอยากได้อยากมีอยากครอบครองนะครับพอถึง ยุคลูกยุคหลานนะครับ พอมีกำลังที่เข้มแข็งก็ยกพวกมานะครับมามากประมาณเลยนะครับด้วยความที่ยุคนี้นะครับยุคลูก ยุคที่2นะครับผมใช้คำว่ายุคที่2แล้วกันยุคแรกนั่นคือยุคพ่อยุคนี้ยุคลูกคือยุคที่2นะครับ ด้วยความอ่อนแอบ้างอะไรบ้างรวมถึงการปกครองความไม่ระแวดระวังตัว ยุคนี้เป็นยุคที่แพ้นะครับเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดแล้วก็น่าเศร้าเสียใจมาก นะ ก็ได้เกิดการต่อสู้กันนะครับ จนทำให้ฝ่ายไทยพ่ายแพ้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็ถูกจับ เป็นบางคนก็ถูกจับตายนะครับลูกเมียก็ถูกข่มขืน บางคนก็ถูกฆ่านะครับชายฉกรรจ์บางคนเนี่ยที่หน่วยก้านดีก็เอาไปเป็นทาสรับใช้นะครับเด็กเนี่ยนะครับบางคนก็ส่วนมากแล้วจะถูกฆ่าตายผู้หญิงก็ถูกเอาไปเป็นนางบำเรอ
บรรยากาศวันนี้ฝนก็ตกด้วยนะฝนตกเพิ่งหยุดตกนะตอนนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาน้ำและตาน้ำผุดนะครับหรือว่าหัวน้ำผุดนะครับ สวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวนะครับที่นี่ผมก็ได้มีโอกาสได้กลับมาสถานที่จริงสถานที่แห่งนี้ที่เคยเป็นสถานที่สู้รบของบรรพบุรุษของเราเมื่อพันปีมาแล้วนะครับณที่แห่งนี้นะ ฝนตกนะครับเพิ่งหยุด
กลุ่มคนไทยยุคนี้นะครับเขา พ่ายแพ้ให้กับ กลุ่มคนลาวที่ ฉวยโอกาสนะครับ มาเข่นฆ่านะครับ แล้วก็ ในการสู้รบในครั้งนั้นซึ่งสร้างความบอบช้ำให้กับฝ่ายไทยเป็นอย่างมากนะครับ บางคนนะครับที่หนีรอดเนี่ยนะครับก็หนี เอาตัวรอดนะครับไป คนละทิศคนละทางนะครับ เขาหนีไปทำไมนะครับ คือผมต้องพูดให้ทุกท่าน ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคนไทยที่อาศัยอยู่นี้กลุ่มที่นี่นะครับเขาไม่ใช่กลุ่มเดียว ก็พูดง่ายๆก็คือเขาไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ เขาจะมีเพื่อนนะครับมีญาติพี่น้องที่อาศัยอยู่ละแวกโซนขอนแก่นชัยภูมินะครับบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็บริเวณที่ห่างไกลออกไปในทุกๆปีเนี่ยนะครับเขาจะมีการเวียนมาหากันมาเยี่ยมว่างั้นเถอะนะครับมาเยี่ยมมาหามาเจอกัน นะครับเมื่อกลุ่มคนไทยกลุ่มที่อาศัยอยู่ตรงนี้ตรงที่น้ำผุดทับลาวเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนถูกลุกลานจากฝ่ายลาวนะก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ นะครับมีคนที่รอดตายแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนไทย อื่นๆที่อยู่ตามละแวกนั้นทั้งใกล้และไกลนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่กลุ่มคนไทยอยู่กลุ่มหนึ่งณปัจจุบันกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้นะครับอยู่จุดบริเวณศาลปู่หลุบ ทางไปอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้นะครับเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม และกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้แหละนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีที่นำทัพทุกทัพนำผู้คนนะครับมาถล่มคนลาวนะครับ เขานะครับก่อนที่จะมีคนนะครับวิ่งมาถึงก็คิดดูนะครับว่าใช้ วันและเวลาระยะทางเนี่ยมันไกลเพราะสมัยก่อนมันไม่มีรถ เหมือนปัจจุบัน นะครับ เท้าเนี่ยนะครับเป็นพาหนะที่สำคัญที่จะนำพาตัวเราไปยังที่ต่างๆบรรพบุรุษที่หนีตายก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่เขาจะวิ่งมาถึงเนี่ยกลุ่มคนไทยที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่อาศัยอยู่จุดศาลปู่หลุบที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้เนี่ย นะครับเขาได้เกิดนิมิตนะครับคนที่เป็นอาจารย์เกิดนิมิตนะครับมีคนมาเข้าฝันเขาบอกว่า ให้นำเหล็กนะครับ แล้วก็นำดินมาปั้นขึ้นรูปนะครับคล้ายๆดาบ คล้ายๆหอกนะครับแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยไปต้มไปหล่อนะครับแล้วก็มาเทใส่แบบดิน คล้ายๆกับ แบบดาบ แบบหอกอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสมัยยุคนี้นะครับยังไม่มีการผลิตอาวุธใช้นะครับนี่เป็นจุดแรกเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่กลุ่มคนไทยกลุ่มนี้เกิดนิมิตหรือเกิดความฝันว่ามีคนลึกลับนะครับได้มาเข้าฝันบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ นะครับเขาก็ได้ทำตามความฝันที่เขาฝันนะครับสุดท้ายพอทำออกมามันก็กลายเป็นดาบเป็นศาสตราวุธนะครับแล้วก็ นำไปต่อสู้นะครับแล้วก็กลุ่มนี้จะมีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์นะครับชอบผลิตอาวุธชอบผลิตในสิ่งต่างๆรวมถึงวิชาอาคม นะครับเขาเก่งในเรื่องวิชาอาคมมากนะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา ได้นิมิตฝันและเขาได้เตรียมการซักซ้อมเหมือนเป็นลางนะครับบอกให้เขาเนี่ยเตรียมการว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือว่าจะมีเหตุเพศภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับจวบจนมีคนไทยที่วิ่งหนีตายจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมาขอความช่วยเหลือแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้ก็ได้ส่งคนออกไปนะกระจายตามที่ต่างๆที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีเพื่อนฝูงอย่างที่ผมได้เล่ามาเนี่ยรวมพลทั้งสิ้นนะครับที่จะไปถล่มลาวเนี่ยจำนวน 100,000 100,000 ในยุคพันปีเนี่ยซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะครับ เขาใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับเพื่อ ส่งข่าวนะครับก็สมัยก่อนเนี่ยนะการเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอย่างทุกๆวันนี้นะครับเมื่อแผนนะครับ ที่ว่าให้ไปส่งข่าวเนี่ยเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้นะครับแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังที่น้ำผุดทับลาวนะครับ คนลาวนะครับก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเผลอเลอเพราะคิดว่าไม่มีใครนะครับไม่มีใครมาช่วยไม่มีกลุ่มคนไทยหน้าไหนที่จะมาเอาชนะตัวเองได้นะครับก็ ข่มเหง นะครับกระทำชำเราคนไทยนะครับ และในจังหวะนั้นนะครับวันที่ตัวเองนะครับจะปาชัยเนี่ยนะครับก็มาถึง คนไทยจำนวน 100,000 คนเนี่ยนะครับที่มีกลุ่มคนไทยที่มี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่มีวิชาอาคมที่คอยเป็นตัวตั้งตัวตีกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้นะครับเป็นผู้นำทัพมา แล้วก็ได้โอบล้อมน้ำผุดทัพลาวแล้วก็ได้เข่นฆ่าคนลาวนะครับบุก ไปช่วยตัวประกันด้วยแล้วก็เข่นฆ่าคนลาวนะครับจน น้ำที่นี่นะครับแดงฉานไปด้วยเลือดเขาว่าศพคนลาวที่นี่นะกองเกลื่อนเป็นระเนระนาดเต็มพื้นที่บริเวณน้ำผุดทับลาวนะครับ สุดท้ายนะครับกองทัพไทยนะครับที่โอบล้อมทุกทิศทางนะครับ ที่มาช่วยยุคที่พ่ายแพ้นะครับหรือว่าช่วยยุคกลุ่มคนไทยที่อยู่ตรงนี้นะครับ จนได้รับชัยชนะ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้รับชัยชนะแล้วนะครับกลุ่มคนไทยทั้งหมดที่มาช่วยเนี่ยก็ ยั้งทัพอยู่ณที่นี้เพื่อที่จะช่วยกัน ปลูกบ้านเรือนนะครับหรือสร้างที่พัก ขึ้นมาใหม่ นะครับก็ให้กับคนไทยที่เสียอกเสียใจจากการพ่ายแพ้เมื่อ ครั้งก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็จากนั้นมาอยู่เย็นเป็นสุข กันมาโดยตลอดนะครับจวบจน หลายปีผ่านไปนะครับมันจนมาถึงยุค ก็ยังยุคพันปีอยู่นะครับใน ประวัติศาสตร์นอกตำราที่ผมเอามาเล่าเนี่ยนะครับ มันเป็นยุคสุดท้ายยุคที่3นะครับยุคนี้นะครับมีการเพาะปลูก บริเวณพื้นที่
ใกล้เคียงเนี่ยที่อยู่น้ำผุดเนี่ยมีการเพาะปลูกมีการเลี้ยงสัตว์นะครับคือมีการพัฒนาในคุณภาพชีวิตหรือว่าการกินการเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น นะครับแต่ก็ยังอาศัยนะครับบ้านเรือนบริเวณนั้นอยู่นะก็ยังปลูกบ้านเรือนที่พักที่อาศัยบริเวณน้ำผุดทับลาวอยู่ นะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับผลผลิต นะครับก็อุดมสมบูรณ์นะครับได้ผลผลิตที่ดีงามนะครับ มันก็เกิดเรื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกนะครับก็มีกลุ่มคนลาวนะข้ามฟากมาอีกนะครับมาขโมยข้าวของ มาขโมยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผลผลิตของคนไทยนะครับ ผลผลิตของคนไทยเนี่ยนะผลิตออกมาแต่ละปีเนี่ยก็หายทุกปีนะก็เหลือเพียงไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับคนในครอบครัวอยู่นะครับแต่คนไทยก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าทำไมผลผลิตของตัวเองเนี่ยมันหายไปไหนนะครับ ปีต่อมานะครับก็หายอีก คนลาวก็มาขโมยอีกนะครับจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับจนหลายปีเข้านะคนไทยก็เริ่มสงสัยก็เลยประชุมกันนะครับว่า จะเอายังไงดีกับปัญหานี้นะก็มีการวางเวรยามนะครับจับตาดูในปีต่อมานะครับก็เพาะปลูกเหมือนเดิมนะครับจนได้ผลผลิต ทีเนี้ยคนไทยที่จับจ้องดูอยู่นะครับเฝ้าดูอยู่เนี่ยว่าใคร มันเป็นคนมาขโมยข้าวของ ใครมันเป็นคนที่มาขโมยผลผลิต จนเขาเห็นคนลาวนะข้ามฝั่งมาเหมือนเดิมเลยทำเหมือนที่เคยทำเหมือนทุกๆปีนะครับมีเกวียนมีกระบุงนะครับมีผู้คนพร้อมทั้งศาสตราวุธนะครับ ก็ มาขโมยนะครับมาขโมยเสร็จเนี่ย เขาก็ไปตั้งทัพที่นี่นะครับนั่นแหละคือที่มาที่ไปของคำว่าน้ำผุดทัพลาวทัพลาวมาตั้งทัพที่นี่3ยุคนะครับ ก็มาตั้งที่นี่ยุคแรกก็มาตั้งที่นี่ยุคที่2ก็มาตั้งที่นี่มาครอบครองมาอยากได้ก็มาตั้งที่นี่ยุคสุดท้ายนะครับ ยุคที่ผมเล่าอยู่เนี่ยนะครับก็มาตั้งทัพที่นี่คนไทยก็ ติดตามนะครับติดตามมาดูว่าหลังจากที่คนลาวขโมยของเสร็จเนี่ย เขาไปพักอยู่ที่ไหนนะครับจนเขาเห็นนะครับว่ากองทัพลาวนี่ที่มีขนาดใหญ่นี่มาพักอยู่ณที่นี้เขาก็ได้กลับไปบอกผู้นำของเขา ว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารที่หายไปในแต่ละปีเนี่ยมันมีคนอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับ หรือคนลาวนี่แหละนะมาขโมยนะครับแล้วก็มาตั้งทัพอยู่ที่นี้นะครับคนไทยก็ได้วางแผนกันเมื่อรู้แล้วเนี่ยนะครับว่า ใครเป็นคนขโมยนะครับด้วยความโกรธแค้นในแต่ละปีแต่ละปีที่โดนฉาบฉวยหรือโดนขโมยไปเนี่ยนะครับเป็นใครใครก็โมโหนะครับก็ได้วางแผนโอบล้อมน้ำผุดทับลาวเมื่อ ทุกคนนะครับโอบล้อมน้ำผุดทับลาวเสร็จก็ส่งอาณสัญญาณบุกนะครับเข้าตีกองทัพลาวทุกทิศทางนะครับจนทำให้กองทัพลาวนะครับต่อสู้เนี่ย ได้ไม่นานนะครับก็เป็นฝ่ายที่ พ่ายแพ้นะครับคนลาวเนี่ยตายทั้งหมดเลยนะครับคนลาวตายทั้งหมดแต่ในระหว่างที่ต่อสู้เนี่ยนะครับ ผู้นำฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้จับ เอาผู้นำลาวนะครับแล้วก็ผู้ติดตามอีกแค่ไม่กี่คนนะครับเพื่อที่จะให้นำทางไปหลังจากที่สู้รบเสร็จเนี่ยนำทางไปยังที่อยู่ที่อาศัยของคนลาวกลุ่มนี้ที่มาขโมยนะครับเมื่อนำทางไปถึงนะครับคนไทยก็ได้เห็นแล้วว่ากลุ่มคนลาวนะครับที่มันอาศัยอยู่ประเทศของคนลาวเนี่ยนะครับก็ได้เห็นนะครับหลังจากนั้นก็ฆ่าผู้นำพอฆ่าผู้นำเสร็จก็ได้วางแผนโอบนะครับจุดที่อยู่ที่อาศัยของคนลาวนะครับที่ประเทศลาวและหลังจากนั้นก็เข่นฆ่า ผู้คนลูกเมียลูกเด็กเด็กแดงของพวกคนลาวเนี่ยตายทั้งหมดเลยแล้วก็ยึดเอาตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นนะครับของประเทศลาวเนี่ยเป็นที่อยู่ที่อาศัยของตัวเอง นะครับก็เท่ากับว่าคนไทยยุคนี้นะครับทั้ง มีที่อยู่ณตรงนี้แล้วก็ไป อยู่ที่ประเทศลาวอีกจุดหนึ่งนะครับจบจนทุกวันนี้นะครับ เป็นยุคสุดท้าย ยุคนี้นะครับก็ได้รับชัยชนะแล้วก็ไม่มี กองทัพลาว บุกมายึดแย่งตรงนี้หรือว่ามาขโมยข้าวของอีกเลยนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ผมได้มานำเสนอให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยได้รับฟัง รับชมกันทั้งภาพและเสียงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ บุญคุณอันใหญ่หลวงของบรรพบุรุษคนไทย ภาคอีสานนะครับที่อยู่ณจุดนี้ทั้ง3ยุครวมถึงยุคอื่นๆด้วยนะผมคิดว่าน่าจะมีนะครับแต่ที่ผมไม่ได้รับข้อมูลมาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่3ยุคนะครับอย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับก็ขอขอบคุณและซาบซึ้งในบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับที่บรรพบุรุษคนไทยของเราเนี่ยที่รักและหวงแหนผืนแผ่นดิน นะครับปกป้องผืนแผ่นดินนี้นะครับให้พวกเรานะครับลูกหลานคนไทยได้มีแผ่นดินนะครับได้มีประเทศนะครับไทยได้เรียกว่าเป็นไทยจวบจนถึงเรา ทุกๆวันนี้นะครับก่อนจากกันในคลิปนี้ผมก็อยากจะฝากให้ทุกๆท่านเนี่ยการทำดีทำบุญทุกครั้งไม่ว่าท่านจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาหรือว่าจะศาสนาอะไรก็ตามนะครับการทำดีทุกครั้งแล้วก็การตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพชนพระกษัตริย์บรรพบุรุษของเราวงเล็บที่ดีทุกยุคทุกสมัยนะครับ เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับอุทิศให้แก่ท่านนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยนะครับเสียสละนะครับ มีความกล้าหาญนะครับปกป้องผืนแผ่นดินไทยทางภาคอีสาน ให้ลูกหลานเหลนโหลนคนเราเนี่ยได้มีแผ่นดินอยู่จวบจนถึงทุกวันนี้ได้มีอำเภอคอนสารได้มีจังหวัดชัยภูมิ
ปัจจุบันที่นี่ก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนไทยได้หลายคนนะครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับเปิด 8:30 น.นะครับแล้วก็ปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ที่นี่นะครับไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์นะครับเราสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมาสั่งอาหารนะครับเราก็มานั่งพักนั่งเล่นนะครับแล้วก็มาเล่นน้ำได้นะครับเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับคนไทยทุกคนนะครับเมื่อได้ดูคลิปของผมเนี่ยนะครับหากท่านมีโอกาสอยากให้ท่านมาสัมผัส พื้นที่จริงนะครับพื้นที่สู้รบตรงนี้ทางภาคอีสานของบรรพบุรุษของเรานะครับที่นี่น้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิยังรอคอยการมาเยือน
สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวน้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ
ของลูกหลานคนไทย ทุกๆคน
บริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถรองรับ ที่จอดรถนะครับได้หลายคันอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับเป็นที่จอดรถ นะครับยิ่งช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยนะครับ คนจะเยอะมากแล้วก็รถจะเยอะนะตรงนี้แต่ว่าก็ สามารถมา จอดรถที่นี่ได้อีกหนึ่งจุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะครับเลยน้ำผุดทับลาว จุดบริเวณที่เป็นน้ำผุดไปนิดเดียวนะครับเนี่ยกว้างขวางมากนะครับอาณาบริเวณที่จอดรถนะครับแล้วก็ร่มรื่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมานะครับมาเจอฝนซะก่อนนะครับก็ได้นั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวนั้นเป็น เวลาเพียงน้อยนิดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พวกเราก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปเรื่องราวต่อไปสถานที่ต่อไปนะครับตรงนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับเมื่อ หลักพันกว่าปีนะครับที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยเคยต่อสู้กับกองทัพลาวนะครับทัพลาวเคยมาตั้งทัพอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมา ขโมยข้าวของของคนไทยของบรรพบุรุษของเรานะครับทีนี้บรรพบุรุษของเราเนี่ยก็เลยจับได้นะครับหลังจากจับได้นะก็รู้ว่า ทัพลาวเนี่ยนะครับได้มาหลบซ่อนอยู่ณที่นี้นะครับก่อนที่จะขนข้าวของนะพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ขโมยได้จากคนไทยเนี่ยนะครับจะเอากลับไปประเทศของตัวเองนะครับก็มาเจอกองทัพไทยนะวางกำลังโอบล้อมบริเวณตาน้ำผุดนะครับหลังจากนั้นก็ได้ปะทะกันสู้รบกันนะครับ จนน้ำในน้ำผุดเนี่ยแดงฉานเลยนะครับ แดงเพราะเลือดของข้าศึกนะครับผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นนะครับกลุ่มคนไทยที่เป็นบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับก็ได้ยกพวกนะครับ ไปถล่ม คนลาวที่ อยู่ประเทศของ พวกที่ยกทัพมาหรือว่าพวกที่เป็นข้าศึก ของคนลาวนะครับที่ว่า มาขโมยข้าวของนะครับแล้วก็จับเป็นนะครับ ผู้นำของคนลาวนะครับเพื่อที่จะให้นำทางไปยังบ้านเมืองของ พวกเขาแล้วก็ได้เข่นฆ่า คนลาวนะครับ ตายจนหมดสิ้นนั่นก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับที่ผมได้เล่าให้ฟังพอสังเขป นะครับ ไปละบ๊ายบาย